สวัสดีค่ะย่าตาเองค่ะ มาย่าจะพามาดูอะไรนะคะ เนี่ยไม่นึกไม่ฝันว่าเขาจะออกดอกเยอะขนาดนี้นะคะ ดูสิคะว่าดอกของเขาสวยขนาดไหนนะคะ หลายๆท่านอาจจะรู้ว่าคือดอกอะไรนะคะ อันนี้คือดอกกระเทียมเถานะคะ เนี่ยกระเทียมเถา ทุกปีมันก็ไม่ออกดอกเยอะขนาดนี้นะคะแต่ปีนี้ดอกมาเร็วนะคะ นี่ดอกมาเร็ว เต็มเลยนะคะ เนี่ย เพื่อนให้มานะคะ เป็นกิ่งตอน ต้นเล็กๆ ย่าก็มาปลูกไว้หลายปีแล้วนะคะ เนี่ย ก็เพิ่งโต ปีนี้นี่เถาของเขาโตมากเลยนะคะ แล้วย่าก็ตัดบางเถาที่เขาเลื้อยออกนอก ข้างนอกนะคะ ก็ตัดออกนะ พอมาดูอีกทีนะคะ เนี่ยเป็นดอกเต็มเลยนะคะ เนี่ย อันนี้ดอกเขายังไม่บานเท่าไหร่นะคะ เนี่ยวันนี้ยังไม่บานนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะถ่ายให้ชมอีกนะคะ เนี่ย สำหรับดอกนี่กินกับน้ำพริกได้นะคะ ยอดอ่อนเหมือนกันนะคะ กินกับลาบกินกับน้ำพริกอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะ ส่วนใบนี่จะมีกลิ่นคล้ายๆกับกระเทียม ไม่ใช่คล้ายนะ เหมือนกระเทียมเลยนะคะย่าจะใช้ยัดพุงปลาแทนตะไคร้เวลาเราจะทำปลาเผานะคะ เนี่ย กระเทียมเถานะคะ เป็นพืชสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งที่น่าปลูกนะคะ นอกจากจะเป็นพืชสมุนไพรกินได้ก็ยังเป็นไม้ประดับได้ด้วยนะคะ เนี่ย เราปลูกทำเป็นซุ้มนะคะ ทำเป็นซุ้ม พอถึงย่างเข้าหน้าหนาวนี่เขาออกดอกมาก็สวยงามมากนะคะ เนี่ย ตัวนี้นี่ย่าเอาไม้มาพาดไว้นะคะ แล้วก็ทำหลักขึ้นมาค้ำ แล้วก็เอาเถาที่เขาเลื้อยไปนะมามัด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 ติดพันไม้ไว้ เถาไหนที่เขายื่นออกข้างนอกย่าก็ตัดออกนะคะ นี่ก็ทำยังไม่ถาวรนะคะ เนี่ยส่วนเถาอีกพวกหนึ่งก็ขึ้นต้นมะนาวนะคะ ขึ้นต้นมะนาวนั้นก็กำลังจะเป็นดอกติดดอกนะคะ เนี่ยอย่างตัวนี้นี่เริ่มบานแล้วนะคะ เข้าวันที่2นี่เริ่มบานเยอะแล้วนะคะนะ นอกจากว่าเราจะปลูกเป็นไม้ประดับแล้วเรายังกินเป็นผักได้นะคะ ดอกนี่สามารถกินกับน้ำพริกได้นะคะ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นดอกบานหรือดอกตูม หรือว่ายอดอ่อนๆนะเนี่ย กินได้หมดนะ ส่วนการขยายพันธุ์จะใช้กิ่งตอนนะคะ เนี่ย หรือว่าอาจจะใช้เมล็ดเพาะนะ แต่ว่าย่ายังไม่เคยเพาะนะคะ สำหรับใช้เมล็ดเนี่ย แต่ย่าคิดว่ามันน่าจะเพาะได้นะเคยดูฝักของเขาแล้วเขาก็มีเมล็ดนะ แต่จะออกดอกช้าหน่อย ถ้าเราตอนเอากิ่งไปปลูกเลยเนี่ยก็จะเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะคะ ท่านไหนที่ยังไม่มีนะคะ น่าหามาปลูกมากสำหรับกระเทียมเถาเนี่ยนะคะเนี่ย ถือว่าเป็นไม้ประดับอีกตัวหนึ่งก็ว่าได้นะวันนี้ย่าก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่านะคะ วันนี้ย่าก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ